อ้าว มา สวัสดีครับ
อ้าว สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณอาทิตย์หรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
พอดีวันนี้ผมตั้งใจมาดูรถจะซื้อรถเป็นของขวัญวันเกิดภรรยาสักคันหนึ่งครับ
อ้าวแล้ววันนี้ภรรยาไม่มาด้วยเหรอครับเดี๋ยวเลือกไปแล้วไม่ถูกใจโดนบ่นนะครับ
คุณพูดอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ ผมเป็นผู้ชายเมียจะมาโดดเด่นกว่าผัวได้ยังไงต้องอยู่ใต้อานัตผมสิครับผมทำอะไรให้ซื้ออะไรให้เขาก็ต้องเอาก็ต้องรับ อย่าลืมสิครับผมเนี่ยเป็นผัวต้องเป็นคิงโพดำ
คุณเป็นอะไรนะ
ผมเป็นคิงโพดำ
แล้วเมียคุณน่ะถืออะไร
ตองเอ็ด ไม่เคยชนะมันเลยคุณอาทิตย์ แต่ว่าผมก็ไม่ยอมหรอกครับคุณจำไว้นะถ้าคุณมีเมียนะอย่าให้เมียขึ้นหน้า
ทำไมอะฮะ
เหม็นดิ
ไม่ได้ขึ้นหน้าอย่างนั้นแล้ววันนี้เมียวันเกิดคนไหน
เฮ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ฮะเจ้าของวันเกิดอยู่นี่
เอ้าแล้ววันนี้วันเกิดเมียคนไหนครับ
ของฉันเองค่ะ
ไงจ๊ะที่รัก บอกให้เราอยู่บ้านมาทำไมจ๊ะที่นี่ จ้ะมีความสุขมากๆนะ Happy Birthday จ้า รีบขายรถเถอะ
วันนี้เป็นวันเกิดของฉันเองค่ะ นี่หนูจ๊ะ
ครับ
แนะนำรถเนี่ยที่เหมาะกับฉันให้หน่อยสิจ๊ะ
ได้นะครับเจ๊นี่นะครับเชิญทางนี้นะครับเจ๊ถ้าเป็นเจ๊ต้องคันนี้เลยครับ Hilux Revo Rocco ครับผมสวยแกร่งดุดันไม่เหมือนใครครับดีไซน์นี่นะครับพิเศษเอาใจสายลุยเลยครับเหมาะกับเจ๊มากๆเลยครับ
เหมาะกับเธอนะ
ดูสวยแกร่งเหมือนฉันจริงๆว่าแต่ว่าดีไซน์คันนี้พิเศษยังไงบ้างเหรอจ๊ะคุณน้อง
ก็คันนี้นะคะ มาพร้อมไฟหน้าไฟท้ายแบบ LED กระจังหน้าสไตล์สปอร์ต ล้ออัลลอย 18 นิ้ว พร้อมตัวอักษรสีขาว หรือจะเป็น sport bar พร้อมไฟส่องสว่างแบบ LED เหมือนความสวยของเจที่ส่องสว่างอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ
หล่อนก็พูดไป แหม ว่าแต่ว่าคันนี้นะมีเรื่องระบบความปลอดภัยอะไรบ้างอะฮะ
มีแน่นอนครับกับ Toyota Safety Sense รอบคันครับผมเวลาเจ๊เนี่ยจะออกไปลุยที่ไหนหรือไปเจอซอยแคบๆนะครับฟังก์ชันเหล่านี้นะครับจะช่วยให้เจ๊เนี่ยผ่านไปได้อย่างปลอดภัยหายห่วงแน่นอนครับ
โอ้โหครบครันจัดเต็มจริงๆงั้นเดียนนะจ๊ะขอจองเลยก็แล้วกันเอาคันนี้เล
จัดไปเลยครับเจ๊
ย
ถูกใจไหมจ๊ะ
ถูกใจเจ๊จ้ะ
เป็นของขวัญให้เธอเพราะว่าเธอต้องทำธุรกิจหลายอย่างขึ้นลงกรุงเทพจันทบุรี มีความสุขไม่เอาไหมเกรงใจคนอื่นเขาบ้าง ซื้อเป็นของขวัญให้เธอก็แล้วกัน นะอ่ะทุกคนอย่าอิจฉาเขานะยังไงก็แล้วแต่วันนี้วันเกิดตั๊กเขาทุกคนก็ต้องร่วมแสดงความยินดีกับเขาด้วย
รู้แต่อย่าให้มันออกนอกหน้าให้มันมาก
ฮะ
เอาแค่พอดีพอดีนะพี่เมธาไม่ใช่เชิดหน้าชูตามันอยู่คนเดียว
ใช่
เธอชื่ออะไรเนี่ยฮะ
ชื่อพลอยค่ะ
อุ้ยบอบบางเหมือนดั่งกระดาษ A4 มานี่สิจ๊ะมานี่
ทำไม
บอบบาง
สวยกว่าเหรอ
บอบบางเหมือนเลยนะ
กระดาษ A4
กระดาษ A4
แต่มึงก็มองตาเป็นมันได้ตั๊ก
นี่
นี่
อย่ามองอิจฉากันไม่เอานะต้องสามัคคี
พี่เมธาเนี่ยเขารักฉันมากกว่ารักเธอ
แล้วไง
บ้ากามอีกเหี้ย
สารรูปของเธอเนี่ยดูบ้ากาม
ฮะ
อะไรวะ
อันนั้นเขาว่าเธอ
โถ่ตายตาย ดูแก้วสิทำมาแน่ๆ ขาเรียวแบบเนี้ย
เป็นยังไงอะ
ทำมาแน่
จริงหรือเปล่า
อะไรอีก
ๆแขนล่ะไหน อุ้ยตายตาย
เลียวเชีย
แน่นจริงๆ
คนนี้ใช่ไหมที่แกบอกฉันข้างหลังอะบอกว่า แจ๊ดพี่ จัดแบบชุดใหญ่เลยใช่ไหม ที่แกพูดกับฉันข้างหลังอะ
ฉีหลงหุบปากของแกไปเลยนะ
ลูกผู้ชายเมื่อกี้พูดยังไง
แกนี่นะใช่กูพูด ทำไมอะเขาสวย
ใจเย็นๆรายการนี้นะ
จะบอกอะไรให้นะ ของเธอ
เพราะมึงคนเดียวเนี่ยหื่นจนหารับเชิญไม่มีมาแล้วเนี่ย
จะบอกให้แล้วกันหน้าตาของเธอเนี่ยทำมา
ขาก็ทำ
ขาก็ทำแขนก็ทำ
อ่ะ
ไอ้เนี่ยทำมาหรือเปล่าเนี่ย
ของจริงทั้งตัวจ้ะ
แท้เขาของแท้แล้วเธอล่ะ
ของแท้หรือเปล่า
น่องไปทำที่ไหนมาแบบเนี้ย
อะไรฮะ ปัดสำล้อค่ะ
ฟูเป็นอกไก่เลย
เอาละอย่าทะเลาะกันยังไงก็รักกันทั้ง4คนนั่นแหละนะ
ค่ะ
แล้ววันนี้นะเราต้องรีบกลับบ้านเพราะว่าพี่มีไลฟ์สดด้วย ยังไงก็ต้องร้องเพลงให้แฟนๆฟัง
แต่ก่อนหน้ากลับบ้านเนี่ยหนูขอพูดอะไรนิดนึงได้ไหมคะ
เธอจะพูดอะไรก็พูดเลยน้องพลอย
พี่นุ้ยยังไม่จำเป็นต้องมาเปย์หนูอะไรเลยค่ะขอแค่พี่นุ้ยพาหนูไปกินข้าววันเกิดในเดือนหน้ากินข้าวข้างทางก็ได้แล้วก็ร้องเพลงให้หนูฟังเพลงที่ชื่อนโมอะค่ะพอใจแล้วค่ะหนูไม่ได้เรียกร้องอะไรเยอะแยะเลยไม่เหมือนคนบางคน
โอ้ ยไม่ได้เรียกร้องตอแหล
ว้าย
นี่ ให้ฉันพูดไหมนะพลอย
ก็พูดมาสิคะ
ผู้หญิงบ้าอะไรวะใส่แคชชูเนี่ย กูก็ไม่เคยเจอ
ไม่แล้วแต่
พี่เมธา
มันทะเลาะกันเรื่องอะไร
ให้หนูพูดไหมพี่
มีอะไรก็พูดไปเถอะ
มันนี่แหละขโมยแก้วเยติที่ใส่เหล้าพี่เนี่ยไปขาย
ไปทำแบบ
และไม่หนำซ้ำสร้อยทองพี่อ่ะมันก็เอาไปขายเอาพระไปปล่อย
ไม่จริงค่ะ
ไม่จริงไหนทุกวันนี้พี่เมธาแล้วใส่เชือกล่มไปหมดแล้วเนี่ย
ไม่จริงค่ะ
นางขี้ขโมย
แก้วเยติฉันรู้ว่าใครเอาไป
ใครคะ
ฉีม่องไง
สีหลง
ฉีม่องผู้หญิงที่อะไรชื่อฉีหลง เธอแก้วเยติของพี่ไปยังไม่มาคืนให้เลย
ผีเจาะปาก
ใคร
ภาพกันเลยพี่ต้อย
มึงอะผีเจาะปาก กำกับกูจังเลยคนอื่นไม่กำกับเดี๋ยวกูพูดเองกูรู้
นักแสดงก็เล่นปล่อยเขาอิ่มพอไว้ต้อยเข้าใจป่ะไม่ใช่บอกตรงนู้นตินู่นตินี่ สอนจังอีกสัตว์เดี๋ยวก่อนนะ ฮะ กลัวเขาไม่รู้
แล้วเขาจะเอ่ยขึ้นมาว่า
<laughs> มึงคุยใครนักหนาใส่หูฟังไอ้เหี้ย คุยกับพวกกูนี่ เธอใช่ไหมที่ขโมยแก้วเยติฉันไป
ฉันไม่ได้ขโมยไปอีบอยเอาผีเจาะปากมาพูดเรื่องไง
อะไร
ฮะแล้วที่มึงไปสร้างความเดือดร้อนให้เขาล่ะ
กูสร้างอะไรกูสร้างอะไรมึงพูดมาสิ
เวลาเขาจะเปิดประตูออกไปอย่างเงี้ยเขาเปิดเสียงดังมึงนอนอยู่มึงตื่นมึงก็ไปโกรธเขา
อ้าวมึงก็รู้นี่กูต้องตื่นเช้าไปถ่ายงานน่ะปิดเบาๆไม่ได้หรือไง
เอ้าก็คนเราประตูนะเว้ยมันไม่ใช่นู่นไม่ใช่สำลีฮะมันจะได้ไม่มีเสียงอ่ะ
มึงก็เห็นไม่ใช่เหรอมึงแทนที่จะห้ามเขาวันหนึ่งเขากินกี่ขวดกินกี่แบนฮะพอกินเสร็จแล้วไงเมาแล้วก็เลียแมวเล่น
มึงไม่สงสารเขาเหรอตอนนี้เขาขี้เป็นเลือดแล้วเนี่ยกินแต่เหล้าข้าวเพิ่มไม่กินห่วงแต่จะไลฟ์สดอะมึงไม่ไปสงสารเขาบ้างเหรอ
ก็กูสงสารกูถึงให้เตียงนอนข้างนอกนี่ไงกูถึงให้นอนด้วยไง
อีกเรื่องนึงมึงก็ชอบไปว่าเขาผู้ชายมันของธรรมดาแหละเขาฉี่อยู่แล้วขนเขาร่วงเงี้ยมันก็เรื่องธรรมชาติผู้ชายมันต้องร่วงบ้างเขาแก่แล้ว
มึงทนได้เหรอบางทีกูแปรงฟันอยู่เนี่ยมาสอยกูทั้งแปรงฟัน
หยุดแล้วพอแล้ว อับอายขายขี้หน้าเขาถ้าเป็นที่บ้านจะไม่ว่าสักคำนี่ในโชว์รูมรถพี่รักทุกคน
พี่รักทุกคน
พี่รักทุกคนรักเธอทุกคนรักเธอทุกคน
อย่าลืมฉันนะพี่นะ
พี่รักเธอที่สุด
พี่ต้องรักฉันนะ
เพราะฉะนั้นแล้ว เธอจะ เฮ้ยจะแต่งตัวโป๊นะที่หลังอะ
ทำไมพี่
ใส่อะไรมาดูดิพี่ดูดิ ใส่ไงเหรอ ดึงยากอันนี้ดึงง่ายไหม รักเธอ รักทุกคนรักทุกคนรักเธอด้วยรักเธอด้วย
จะต้องให้หนูไลฟ์คนแรกนะคะ
เอาวันนี้ขึ้นไลฟ์พร้อมกันเลย
โอเค เอางี้
ไม่ต้องไลฟ์คนเดียวค่ะ
พี่ไลฟ์4 ชั่วโมงก็แบ่งไปคนละชั่วโมง
ไม่ได้ค่ะพี่ต้องเลือกว่าให้ใครไลฟ์กับพี่แค่คนเดียว
ฉันขอก่อนฉันไม่ขอคนสุดท้ายเพราะเมาแล้วเดี๋ยวเขาไปด่าคนดู ฉันขอคนแรกๆ
โอเคเพราะว่าถ้าชั่วโมงที่4เดี๋ยวลิ้นเหลวทำอะไรกับฉันไม่ได้ฉันไม่รู้สึก
ใช่
เนี่ยพี่นุ้ยจำได้ไหม
มีอะไรท่านประทับใจบ้างไหมอะไร
พี่นุ้ยคะนี่ แหวนพระที่พี่ให้หนูไว้เป็นวงแรกเลยหนูเก็บใส่ติดตัวไว้ตลอดเลยค่ะหนูรักพี่มากพี่ก็รู้พี่ต้องเลือกหนูนะคะ
หลวงพ่อทองสุขวัดหนองคอจังหวัดระยอง เธอเก็บไว้ทุกวันนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะใส่กระเป๋าติดตัวไว้เลยค่ะ
ฉันรู้ว่าเธอรักฉันมากที่สุด
ใช่ค่ะ
ในบรรดาเมียเนี่ย
ใช่ค่ะ
ไม่จริง
อะไร บอลลี่มีอะไรก็พูดมา เธอเก็บอะไรไว้นี่อะไร
พี่เห็นไหม พี่เห็นไหม มันคือพยานรักของเรา
โอ้ ขุดบ่อนำดินหนุนโบสถ์วัดเขาหลักชัยอำเภอไผ่สาลี
ที่เราจะสร้างพระอุโบสถด้วยกัน
อุโบสถ
ที่หลวงปู่เข็มอ่ะหลวงปู่เข็มนั่งขัดสมาธิกองฟาง
กองไฟ
เขาเอาฟางมาวาง แล้วก็เผาไฟ
ครับ
ก้าวแรกไม่เป็นไร
ก้าวต่อไป
9 2 18
เอ้า
ไอ้เหี้ยหรอก
ฉี่ไงฉี่หลวงพ่อเข็ม
ก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไปไฟเริ่มไหม้โบสถ์หลังจากนั้นพี่ เป็นคนชวน
สร้างโบสถ์ใหม่
ใช่
นี่เธอยังเก็บซองเอาไว้เหรอ
ฉันอุตส่าห์เก็บเอาไว้ความรักของเราไงพี่
น่ารักจริงเลย ใจบุญจริงๆ รักเธอมากรักเธอมาก
ชิชะมะอะเทิงฉันก่อนแก
ใครก่อนใคร
ไปเอามาจากไหนเนี่ย
ฉันก่อน ชิชะมะอะเทิง ทำเป็นมาคุยโอ้โหโอ้อวดมีของดีฉันต่างหากย่ะนี่คือสบู่เหลวที่ครั้งแรกที่เราทั้งสองคนเนี่ย
ไปดู TikTok อันไหนมาเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้คือน้ำมันมวยวันนั้นฉันถ่ายเธอ
ไปกระหน่ำด้วยกันมา
เธอขึ้นต่อยกับแสนชัยไง
ผู้หญิงบ้ามันจะไปต่อยมวยเมธา
นี่น้ำมันอะไรนะ
สบู่เหลวจ้ะ
สบู่เหลว
โรงแรมแรกที่เราเนี่ยไปกระหน่ำด้วยกันมาแล้วก็เธอให้ฉันเนี่ยปีนป่ายเป็นตุ๊กแกเลยเชียว
ตอนแรกอ่ะ ฉันจะทำสบู่ก้อนร่วงเธอเก็บแป๊บเดียว
ครับ
ฉันก็เลยซื้อสบู่เหลวมาโรยๆให้เธอเก็บมันจะได้นานโอ้ที่รัก น่ารักที่สุดน่ารักที่สุดเลย เขาก็ยืนอยู่นี่ไอ้เหี้ย น้องก็ยืนอยู่เนี่ย เอ้ยเหี้ยนึกจะเล่นอะไรก็เล่น ไอ้ก็กลับบ้านไป
ไม่ได้อายของพวกนั้นน่ะ มันก็แค่วัตถุธุลีที่พี่เห็นตรงหน้าแค่นั้นแหละ
จากการมาพิมพ์ริพาย
พี่จำได้ไหม
เธอเก็บอะไรไว้
ฉันรู้ว่าพี่เป็นคนชอบซื้อลอตเตอรี่พี่จำได้ใช่ไหม
เลขอะไรฉันจำไม่ได้แต่ลอตเตอรี่ฉันเคยซื้อ
ใช่ พี่สั่งฉันบอกว่า ให้ฉันไปซื้อ59แล้วฉันบอกพี่ว่าถ้าไม่มี59จะเอาอะไรพี่บอกฉันว่า
เธอชอบอะไรเธอก็ซื้อมา
แล้วฉันซื้อแหนมมาพี่จำได้ไหม แล้วพี่หัวเราะฉันพี่ตลกกากกากใส่ฉันน่ะ ฉันก็เลยเก็บแหนมอันนี้เอาไว้เพราะเป็นวันที่เรามีความสุขร่วมกัน
จนถึงวันนี้ ให้ไปซื้อลอตเตอรี่ ไม่มีอะไรบอกชอบอะไรก็ซื้อมาก็ซื้อแหนมมา
ฉันซื้อแหนมให้พี่
แหนมป้าย่น
ใช่จ้ะ
โอ้โห ที่รัก ภูมิกับพี่อะไรบ่นจนนักแสดงไม่มั่นใจไอ้สัตว์ แทนที่จะให้กำลังใจเล่นดีเล่นดีฮ่าฮ่า บ่นแม่งทั้งวันไอ้เหี้ย ฉันขอสรุปวันนี้เลย
เอาแล้ว
ในบรรดาเมียทั้งหมดฉันจะเลือกใคร ฉันจะเลือกแค่คนเดียวเท่านั้น ฟังให้ดีเลย
ได้ค่ะพี่เมธา
วันนี้ ฉันขอเลือก
อย่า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  อย่า
เดี๋ยวรายการอะไรวะ มันมีรายการ
แต่ TikTok
ไม่ต้องยืนเฉยๆวันนี้ฉันขอเลือก ลิซ่า
ไม่จริง ไม่นะ ไม่
มันเป็นเรื่องจริงฉันจะเลือกลิซ่าเธอทั้งสี่คนน่ะน่ารำคาญที่สุดแพร่มได้แพร่มดีแพร่มทั้งวันดูลิซ่าดิตั้งออกมายังไม่พูดที่อะไรเลย อย่างนี้สิเงียบหูดิ ไป กลับบ้านกับฉันลิซ่า
ไม่
ไม่ไปเหรอ
ไม่กูพูดอะไรจริงๆอ่ะ พี่ยังไม่ได้พูดเหี้ยอะไรเลยเนี่ยมุกก็มีด้วยอะไรนี่มันอะไรมันคืออะไร
ไม่ต้องเล่นเยอะ
อะไร
เธอนั่งประคองน้องๆไว้แค่นั้นพอแล้ว
มันไม่ใช่ประคองดินี่แล้วดมมันเหมือนเป็นรางนี่อะไรเนี่ยกูก็แก่แล้วเนี่ยเรามานั่งรถเหี้ยอะไรเนี่ยฮะ และไอ้ที่นั่งรถแบบเนี้ยกูก็เห็นไม่มีใครรอดสักคน
สบายใจได้ก่อนตายพ่อก็นั่งแบบนี้แหละ
ต้อยเราไม่เคยว่าอะไรต้อยเลยนะทำไมต้อยทำเหี้ยเราอย่างเงี้ย บทก็เขียนก็เนี่ยพูดได้เล่นได้มุกส้นตีนพวกเนี้ย
น้องๆมุกมันหนักไปแล้วของเราไม่มีมุกอะไร
มีพี่ก็มีมุกหนักๆเนี่ยกระเป๋านี่จัดมาเลยเป็น prop เลย
เฮ้ยเธอถือกระเป๋าสวยมากๆเลยลิซ่า
เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่กระเป๋าครับพี่
นี่เขาเรียกอะไร
อันนี้โกรธพ่อ นุ้ยเขียนพี่ออกเลยเลย
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ